เนาะกับย่างค่อยตัว
นี่ทีมงานเพิ่น
นั่งอยู่ซื่อว่านั่งบ่หอบ
เบียร์ไปยังก็ไม่ลูกไส้กินแน่
มายามกัน บ่มีเบียร์บ่กินเบียร์ครับเอาเลย no
มืดก็มืดเฮามาเปิดไฟดิ
อ้าวเดี๋ยวลูกไส้นะ
แจ้งอยู่บ่เอาเลยคุณแม่
ทักทายหยัง
ถ่ายนี่ล่ะ
เอายัง
ไอ้ยายแตงว่าพญาด้วยเหรอ
มึงตดก่อน
โอ้โอ้โอ้
หัวห้างยัง
ฮะ
มึงอย่าได้ไล่หลายบ่ให้ยายแตงบ่รถ
ควาย
แล้วเอ้ยสอยได้บ้าน
ยายบ่พญาเนี่ยยาย
โอ้
ยายบ่พญาเนี่ย
สอยสอยสิว่าบ่หยังหรอก
เออสวยบ่
สอยสอยพี่น้องฟัง
เออ
อย่าได้
สอย
เออ
ไล่สวนเห็นบ่
สอยสอยละพี่น้องฟังสอยหนังสติ๊กยิ่งหยังก็ได้ยิ่งงัวก็ได้ยิ่งควายก็ได้ยิ่ง
อะฟอด
นี่ผีว่าไร
หมาก็ได้ยิ่งคนก็ได้ยิ่งหีดังตับ
<laughs>
นี่ก็สอย
นี่ฮีหนังตับอ่ะพี่
แมน
เขียนกูชิลุดปุ๊บ
ยายตัวมึงจะมาหัวดิ
หัว ผู้ใดพามึงสอยผู้ใดพามึงสอยอีรอนนี่
สาวเว้า คงเจื้อจากหมอลำซิ่งอ่ะล่ะ
เอาอีกสวยดู
สอยสอยแล้วไม่น้องฟังสอยสอยคู่อิด
อย่าให้
สอยคู่อิด
สวยสวยเอา
แม่งสั่งงอบสีแม่งสั่งงอบสีกันแล้วแล้วว่าปักใต้นี้งอบงอบ
อีกยังกูยังบ่ยัง
กูอีกว่า
<laughs> ยังกู
วีดว่าดิ
มันไม่
ถึงแล้ว
ไอ้ยังรู้บ่ลูกพี่บ่
ถึงแล้วพี่
ขอให้มึงไหนเว้าน่ะเรียกไปอ่ะ
คอยว่าผู้เดียววะ
แม่น
พี่ผมมือได้ไปอำเภอเลยบ่
แล้วแต่
เอาบาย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 ก่อน
ตัวคอยหายแล้วเนี่ย
ไปวัดสิไปวัด
ครับผมเอาแต่ละเม็ดไปได้ป่ะ
เออ